อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการยาตีมทีวีทุกท่านครับวันนี้ยาตีมคัดสรรพาท่านผู้ชมมาที่ จังหวัดนราธิวาสนะฮะใกล้กับหาดนราทัศน์แห่งนี้ แน่นอนครับเรามาทำรายการนี้ยาตีมคัดสรรเพื่อที่จะคัดสรรสิ่งดีๆมอบให้กับผู้ชมรายการยาตีมทีวี พี่น้องครับ ผู้รู้คนรู้กับคนไม่รู้ย่อมไม่เท่าเทียมกัน วันนี้เรามาร้านของ อุสตาดอาจารย์มูฮัมมัดคอยานะครับซึ่งเป็นนักวิชาการ อิสลามอีกท่านหนึ่ง แต่ว่า ท่านทำธุรกิจไปด้วยเปิดร้าน นราทัศน์ซุปเปอร์ซุปเปอร์มาร์ทเนี่ยนะครับ มีขายสินค้าหลากหลายทีเดียวเยอะมาก แล้วก็ยังมีสินค้าที่เป็นลักษณะของของเล่น เป็นร้านค้าส่งที่ส่งไป ในสิบสามอำเภอของจังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะครับ มากมายทีเดียว เพราะฉะนั้นผู้รู้เนี่ย ทำธุรกิจการค้าด้วยแน่นอนนะเขาต้อง เอ่อพัฒนาธุรกิจของเขา กว้างไกลและนำไปสู่สำเร็จได้ ไปชมการบริหารของเขาการทำธุรกิจการค้าที่นำไปสู่ความสำเร็จได้ ต้องมีอิสลาม ต้องมีความรู้ความเข้าใจทั้งด้านธุรกิจแล้วก็ทางด้านศาสนา ประกอบควบคู่กันไปอินชาอัลลอฮ์ ธุรกิจนั้นจะนำไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไรไปติดตามรับชมกันครับ ท่านผู้ชมครับเราเข้ามาใน ร้านนราทัศน์ซูเปอร์สโตร์แห่งนี้แล้ว กว้างขวางใหญ่โตนะฮะแล้วก็ สินค้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะเราจะคุยกับ เจ้าของกิจการนี้นะฮะแนะนำตัวด้วยครับท่านครับ
บิสมิลลาห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนายมูฮัมหมัดคอยา
ครับ
ดั้งเดิมเป็นคนนราธิวาสและก็เกิดนราธิวาส
ฮะ
และก็ครับผม
ครับ ที่นี่เขาเรียกกันไงที่นี่
ที่นี่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเรียกอุสตะ อุสตะมะคอยา
สตัดมะคอยาพี่น้องที่ชมรายการยาตีมทีวีใน
ครับผม
ภาคภาษาท้องถิ่นเนี่ยจะพบกับสตัดมะนะมาลายูเนี่ยนะ
มาลายู ครับผม
ร้านนี้ อยากจะให้สตัดมะเนี่ยนะฮะเล่าประวัติความเป็นมาที่เดิมเนี่ยทำอะไรมาก่อนถึงได้มาเปิดร้านใหญ่โตขนาดนี้ได้นะฮะ
ครับ ทำได้แล้วนะครับ จากเดิมเนี่ยผมก็ เคยคิดว่า วันหนึ่งถ้ามีลูกเนี่ยอยากจะมีธุรกิจ
อืม
คือเป็นการคิดตั้งแต่ก่อนแต่งงาน
โอ้ฮะ
พอได้แต่งงานกับภรรยาก็เกือบประมาณ สิบกว่าปี
อันนี้ภรรยาคนแรกใช่ไหม
คนแรกครับผม
ครับ
กำลังหาคนที่สอง
ครับ
<laughs> ครับผม ทีนี้เนี่ย ก็มานั่งคุยกับภรรยาว่า เราจะใช้เงินพ่อแม่เนี่ย มันก็อาจจะน่าเกลียด
อืม ครับ
เพราะว่าเราสร้างครอบครัวมาแล้ว
อ่า
ทีนี้ก็ พยายามคิดว่าเราจะทำอะไรดี
ฮะ
ก็หลายอย่างที่ทำก่อนหน้านี้ ล้มเหลว
เราเริ่มต้นจากอะไรช่วงนั้น
เริ่มต้นจากการขายเหมือนกันครับผม
อ่าฮะ
แต่บางอย่างเนี่ย เราขายแล้ว มันไม่ใช่ความต้องการของลูกค้า
อืมครับ
อ่าทำให้ ทุนตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีทุน
ครับ
แต่ด้วยไม่ใช่ความต้องการของตลาดเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย สามพัน บาทเนี่ยเยอะสำหรับผม
เยอะนะ
เยอะเยอะครับผม
อืม ครับ
เริ่มต้นจากเงิน สามพัน บาทก็หายไป สุดท้ายก็มานั่งคิดกับภรรยาว่าเออเราต้องทำอะไร
ครับ
ก็มองจุดแข็งของร้าน ของพ่อ
ครับ
มีลูกค้า จากต่างอำเภอเนี่ยมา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 อุดหนุนร้านพ่อ
ครับ
ก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะ เราจะต้องมีอะไรของตัวเอง
อืม
ก็เลยได้ความคิดจากแม่แม่ก็บอกว่าทำสินค้าตอกแผง
อ่าตอกแผง
อ่า ตอกแผง
นะท่านผู้ชมฮะทีแรกผมงงๆตอกแผงคืออะไร
ครับผม
ก็คือเป็นแผง
เป็นแผง
แผงนี่แหละฮะจะมีประเภทไหนบ้างที่ขายก็เป็น
อ่า
เครื่องเทศหรืออะไรนั่นแหละ
อ่าสิ่งสิ่งแรกที่ผมทำกับภรรยาก็จะเป็น
ครับ
อารินีเครื่องเทศซึ่งเป็นชื่อของภรรยาเลยใช้แบรนด์ชื่อภรรยา
อ๋อ อ๋อใช้แบรนด์เราเองเลย
ครับผมเป็นอารินีเครื่องเทศ
ครับแล้ววัตถุดิบอ่ะ
วัตถุดิบก็เอาจากกรุงเทพ
อ๋อส่งมาสั่งมา
อ่า ส่งมา สั่งมาจากกรุงเทพครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำประมาณ ตั้งแต่เริ่ม จนถึงวันนี้ก็ยังทำอยู่
อ๋อมาชาอัลลอฮ์
เป็นแรงบันดาลใจของการเติบโตของร้านวันนี้เริ่มจากตัวนี้เลย
นี่คือจุดเริ่มต้นเลยจุดแข็งของของร้านนี้เลย
ครับผม ครับผม
นะก็คือเครื่องเทศ
เครื่องเทศ
นะ
ทีนี้เนี่ยหลังจากทำเครื่องเทศเสร็จ ผมก็ได้ตอบรับไปเรียนที่มาดีนะห์
อ๋อ
อ่าหลังจากนั้น
แสดงว่า
ครับผม
แต่งงานก่อนไปเมืองนอก
ก่อนไปเมืองนอก
นะ
ครับผม ก่อนหน้านั้นก็ได้ทำ ทำเองเลยกับภรรยาสองคนเลย
ครับ
นั่งกับภรรยาก็ทำเอง
อืมฮะ
พอถึงเวลาก็สุดท้าย
ครับ
อัลลอฮ์ก็ให้ ลูกคนหนึ่ง
ฮะ
อ่าพอได้ลูกคนหนึ่งก็ได้แรงบันดาลใจว่าจะทำสำหรับลูกคนแรก
ครับ
ซึ่งเป็นสินค้าที่เรียกว่าติบยานคิปช็อปโดยใช้ชื่อลูกคนที่หนึ่งเลย
อ๋อ ติบยาน อบูติบยาน
อบูติบยานอ่าคนนี้เลยติบยานกิฟช็อป
<laughs> ครับ อ่า
ซึ่งสินค้าที่อยู่ภายใต้ของติบยานก็จะมี เกือบประมาณสามสิบกว่าสินค้า
มีอะไรบ้าง
มี gift shop อาจจะเป็นยางปลูกปลูกผม
อ่า
จะมีกรรไกรจะมีกรรไกรตัดเล็บและก็จะมีของ
อ่า ครับ
gift shop ทุกอย่างก็จะมาตอกแผงอย่างนี้เพราะมันเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับคนที่จะไปซื้อไง
ครับ อ๋อฮะ
เวลาคนมาซื้อสำหรับลูกค้าขายปลีกเนี่ยเขามาซื้อหนึ่งแผง
ครับ
ลูกค้าเขาไปตั้งที่ร้านลูกค้าก็มาดึงดึงดึง
อืม
โดยเขาไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อเป็นแพ็คล็อกใหญ่ไม่ต้อง
ครับ
อ่า
ก็คือสามารถมาเลือกซื้อได้เลย
ครับผม
ดึงไปได้เลย
ครับผม
โอ้โหอันนี้เป็นต้นแบบเลยนะ
ครับ
ที่การค้าในระดับล่างที่เขาเขาเอ่อทำกันเนี่ยสามารถที่มาเลือกซื้อหาได้เลย
ครับ ครับผม
นะครับ
พอหลังจากติบยานกิฟช็อป
อืม
ก็อยู่ตัว ทำโดยแล้วพออยู่ตัวเสร็จได้ลูกคนที่สอง
ครับ
โมซิน
มอฮซิน
ตอนนั้นผมอยู่ต่างประเทศได้ลูกโมซินคนที่สอง
เอ้าอยู่ต่างประเทศแล้วได้ลูกได้ไงอ่ะ
ภรรยาพาภรรยาไปเลย
อ๋อพาภรรยาไปด้วย
พาภรรยาไปอยู่ที่นู่น
ครับ
แต่ธุรกิจก็ยังยังเดินอยู่
ดำเนินต่อ
ดำเนินต่อ
อ๋อ
โดยหาลูกจ้าง
ครับ
เพื่อมาทำต่อแทนเรา
โอ้นะ
ครับผม
ค้าขายก็ยังค้าขายต่อไปไปเรียนก็ไปเรียน
ค้าขายอยู่เรียนก็เรียนอยู่ ครับ
นะทำลูกก็ทำต่อไป
ทำต่อไปแต่ภรรยายังไม่เพิ่ม
<laughs> ครับ
หลังจากนั้นก็พอได้ลูกคนที่สองเนี่ยก็ยังไม่มีธุรกิจผมก็ทำไกด์อยู่ที่มะดีนะห์ทำไกด์กับมาเลเซีย
อ่า อ๋อครับ
เป็นไกด์เวลาคนไปอุมเราะห์เราก็แนะนำสถานที่
อืม ก็พา ฮุจญาตไปตามจุดต่างๆสถานท่องเที่ยว
ฮุจญาตไปเที่ยว ครับ
ขึ้นไปตออิฟไป
ใช่
ไปหลายๆที่นะ
หลายๆที่
เออฮะครับ
สมัยยังเรียน
ฮะ
เรียนพังๆก็ทำงานพังๆหลังจากที่
ครับ
ได้กลับบ้าน
ฮะ
จบจบกลับบ้านก็เริ่มเริ่มคิดว่าเอ๊ะวิญญาณเขามีผลิตภัณฑ์ของเขา
ครับ
ลูกคนที่สองคนที่สามน่าจะมีผลิตภัณฑ์ของเขาก็เลยมาคิดค้นว่าเราจะทำอะไร ก็เกิดขึ้นโอเคมุซิน เป็นจำพวกบวย
อ่า บวย
บวย
ก็คือคือเอ่ออาหาร
พวกอาหารการกิน
เชียวเอ่อทานเล่น
ทานเล่น
ฮะ
อ่ามุซิน
ครับ
โอเคมุซิน
นี่นี่ก้าวมาตลอดเลยนะ
ครับผม
จากเครื่องเทศมาเป็น
ได้ลูกคนหนึ่ง
gift shop อ่า
ธุรกิจคนหนึ่งครับผม
เครื่องเทศนะ
ครับผม
มาเป็น gift shop gift shop มาเป็นอาหารทานเล่น
ครับ ครับผม
นะฮะ
ก็หลังจากนั้นก็ มีคนที่สาม
ครับ
ชื่อมุกริม
สามคนแล้วเหรอ
ตอนนี้หกคน
นี่นี่แม่เดียวไหม
แม่เดียวครับผมเจ็ดคนเสียหนึ่งเหลือหก
อ๋อเสียไปหนึ่งนะครับ
ครับผม เลยละจากนั้นก็เริ่มของมุกริมก็เป็น
อืม
เป็นอาหารทานเล่นเหมือนกันแต่เป็นแพ็คไม่ได้ตอกแผง
ครับ อ๋ออ๋อครับ
ชื่อแบรนด์มุกริมจิตจัด
จีจัดเอากันมาแสดงมีเปรี้ยวมีอะไรนะใช่ไหม
เปรี้ยวอ่า อ่าอ่า
อ๋อ
สินค้าชนิดเปรี้ยวก็ใช้ชื่อมุกริม
อืม
พอหลังจากนั้น
ครับ
ได้ลูกคนที่สี่ตอนนั้นเนี่ยเสียชีวิตเชื่อมดุรอฮ์มานเสียชีวิตที่มะดีนะห์
เอ่อ
เกิดมาก็เสียเลย
อ๋อ
ครับก็
คลอดแล้วเสียใช่
เอ่อลอยฮัมจากนั้นก็คนที่เอ่อคนที่สี่เอ่อคนที่ห้า
ครับ
ชื่อวีอาร์ม
วีอาร์มอ่า
อ่าวีอาร์ม วีอาร์มก็มีผลิตภัณฑ์ของเขาชื่อ วีอาร์ม Toy ของเล่น
ทอยของเล่นทอย
ของเล่นตอกแผง
นี่มีลูกคนหนึ่งเกิดสินค้าตัวหนึ่งมีลูกคนหนึ่งเกิดสินค้าชนิดหนึ่งนะ
ก็ ใช่ครับผมก็ พยายาม ทำตามแนวคิดของพ่ออิหม่ามชาฟีอี
อ๋อครับแล้วถ้ามีภรรยาเพิ่มนี่จะเปิดร้านใหม่อีกไหม
ต้องมีต้องมี
ฮะ
ต้องมีอยู่แล้วครับผม
ผู้เนียดดีมากเลย ครับ
ครับผม หลังจากนั้นก็ พอได้ วี อาร์ม ก็ วี อาร์ม ก็เป็นตอกแผงเกี่ยวกับของเล่น
ครับ
ก็ขายอยู่ฝั่งหน้าร้าน
อืมของเล่นอันนี้ฝั่งฝั่งตรงข้ามนี่แหละนะ
อีกร้านหนึ่งของเล่น เฉพาะเลยของเล่น
ครับผม
หลังจากนั้นก็ นิดะ
ลีดา
นิดะเนี่ยนิดะเนี่ยตอนนั้นหลังจากที่กลับมาภรรยาแกก็ทำอบายะห์นำเข้าจากซาอุ
อ๋อครับ นำเข้าจากไหนฮะ
จากซาอุ
อ๋อนู่นเลยนะฮะ
อ่าจากซาอุแกก็ขายในออนไลน์
ครับ ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ได้สักระยะหนึ่ง
อืม
พอได้สักระยะหนึ่งก็ ก่อนโควิดแกก็หยุด
ครับ
ก็จนกระทั่งวันนี้ยังไม่เริ่มอีก
เมื่อสองสองปีที่แล้ว
ใช่ครับ
นะ
อืม
แล้วเป็นมาไงหลังจากที่ นำสินค้าขยายเมื่อจะกลับมาแล้วเรียนสำเร็จการศึกษาที่ญามีอะห์อิสลามียะห์
ครับผม
นะครับอาจารย์มะคอยาเนี่ยเป็นที่รู้จักนะเป็นอาจารย์หนุ่มที่
ครับผม
พูดจาฉะฉานชัดเจนมีวิธีการให้ความรู้และมีไลฟ์ทุกเช้านะประจำ
ครับ
ทุกเช้าเป็นที่ แหมสาวๆนี่ดู
อัลลอฮ์
แชร์มาให้ผมนี่เยอะเลยนะบอกให้ก่อนนะไม่เคยพูดให้ฟังนะเนี่ย
ครับผม ครับผมครับผมอัลฮัมดุลิลละห์
เขาบอกว่าเป็นเป็นคำสอนที่น่าฟังแล้วก็นำหะดีษนำกุรอานมาให้สอดคล้องกับ สื่อสมัยใหม่ด้วยนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
ก่อนที่จะเป็นร้านนี้ตอนนั้นไปเป็นอะไรฝั่งนู้นเป็นอะไรนะ
เอ่อก่อนจะเป็นร้านนี้ก็เปิดร้านของเล่น
ครับ
ใช้ชื่อ ยู เอ็ม เค
ฮะ
U แปลว่าอุสตาด
สตาร์ท
M แปลว่ามูฮัมหมัด
มะ มูฮัมหมัดนะ
K แปลว่าคอยานามสกุล
อ๋อ ยู เอ็ม เค
ยูเอ็มเค
อุสตาดมะคอยา
ครับผม
นะ
อ่าเพราะว่า
เอ่อเป็นไงประสบความสำเร็จไหมเห็นว่าโอ้โหของเต็มล้นร้านเลยเนี่ย
ก็ อัลฮัมดุลิลละห์ก็ระดับหนึ่งก็
ฮะ
พอได้อยู่
อ่า
อ่าพอได้อยู่เพราะว่าเป็น ของเล่นเป็นของเล่น
ครับ
คนจากต่างจังหวัดก็ มา
ฮะ
มาอุดหนุนทำได้แล้วเพราะว่าอาจจะเป็นที่อุสตาดด้วย
อ่า
อ่าเพราะว่าเขารู้จักเราก็มาด้วย
อ๋อครับ
อ่าบางคนมาในในในร้านอุสตาเราก็เปิดเป็นเป็นจุดแข็ง
จริงๆตอนตอนไลฟ์น่าจะบอกว่าสนับสนุนโดย
อ่า
ยู เอ็ม เค อุสตัดมะคอยาเนี่ยอย่างเงี้ยฮะก็ก็เขาจะตามมาซื้อใช่ไหมตามมาซื้อจากนู่นแล้วข้างบนข้างบนนู้นนะ
ได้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  เขาจะตามมาซื้อครับผม อ่าอ่า
เอ่อทำร้านเครื่องเอ่อของเล่นเด็กเสร็จ
ครับผม
เหตุใดถึง จุดเริ่มต้นที่มาทำร้านนี้มองตอนนั้นมันมันเอ่อเราคิดยังไงคิดอะไร
ครับผมคือแรกๆเนี่ย คือ สถานที่ที่เปิดร้านของเล่นเนี่ยเป็นบ้านของตัวเอง เป็นบ้านหน้าบ้านเลย
อ๋อฝั่งนู้นเนี่ยนะ
ฝั่งนู้นเป็นหน้าบ้านและก็บ้านที่สร้างเนี่ย เพื่อที่จะอยู่
อ๋อครับ
แรกๆแล้วก็เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาก็มาสร้างก็เลยเปิดเช่า
อ๋อ
เราก็เช่าหมดเลย
เราเช่าเลย
เช่าหมดเลย
อืม
อ่าพอหลังจากเช่าปุ๊บแรกๆก็จะลงของเล่นที่นี่
อืม
แต่คิดว่าของเล่นเนี่ยเรามีรายได้แล้ว
ครับ
อ่าเรามีกำไรอยู่แล้ว
เออ
ถ้าเราไปเปิดซ้อน
ซ้ำกันก็
มันก็กำกำไรเดิม
เออ
ก็เลยมานั่งคิดกับภรรยาว่าเอ๊ะเราต้องทำอย่างอื่นนอกจากของเล่น
ครับ
ก็เลยเกิดไอเดียว่า
อืม
เราต้องเปิดของชำราคาปลีก
เอาราคาผลิตด้วย
ราคาปลีกราคาปลีก
อ๋อราคาปลีกขายปลีกเป็นร้านขายปลีก
อ่าเพราะว่าเพราะว่า พ่อเนี่ยขายส่ง
อ๋อแบเฮงเนี่ยขายส่งอืม
ตัวเองขายส่ง อ่าผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าเอาของจากพ่อ
ครับ
มาเปิดเป็นปลีก
อืม
น่าจะดีกว่าแล้วก็เพราะว่าความเสี่ยงเนี่ยไม่เยอะเท่ากับเราไปลงของเล่นใหม่
ครับ คือการขายส่งกับขายปลีกเนี่ยแตกกันแตกต่างกันใช่ไหมก็คือขายส่งเนี่ยก็จะซื้อเป็นล็อตใหญ่ๆ
แตกต่างกันครับ เป็นรถใหญ่
นะเอาเอาไปขายที่ตามท้องถิ่นต่างๆแต่ขายปลีกเนี่ยพี่น้องสามารถแวะเข้ามามาเลือกซื้อนะชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้เลยราคาก็ตามกำลังซื้อของท่าน
อ่า ขายต่อครับผม เราจะซื้อเป็นชิ้น ครับ ตามกำลังซื้อ
เป็นไงฮะที่ผ่านมาโอ้โหทำไมลงสินค้าเยอะขนาดนี้
ก็อัลฮัมดุลิลละห์หลังจากที่เราเปิดเนี่ย เอ่อวะลิลลาฮิลฮัมเป็นความประสงค์ของอัลลอฮ์ด้วย
มาชาอัลลอฮ์
เป็นความประสงค์ของอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลลาห์
เราก็พยายามเรียนรู้การตลาด
อืม
ว่าการขายเนี่ยทำยังไงให้เหมือนกับเขาตอนนี้มีบิ๊กซีตอนตอนนี้มีเซเว่นเขามีกลยุทธ์อะไรในการเรียกร้อง
ครับ อ่า ครับ
ดึงดูดลูกค้า
อืม
ทีนี้เราก็ไปศึกษาพอศึกษาปุ๊บเออมันก็เขาเรียกว่าเขามีจุดแข็งของเขา
ครับ อืม
หนึ่งในนั้นการเรียกลูกค้าเพื่อสะสมแต้มอะไร
ครับ
อ่าเราก็มานั่งคิดก็ซื้อโปรแกรมซื้อระบบมา
เออ
เพื่อที่จะมาสอนน้องๆที่อยู่ตรงนี้ซื้อระบบลูกค้ามาซื้อเนี่ยเราก็จะแจกแต้ม
ครับ อืม
สองร้อยได้หนึ่งแต้มสามร้อยว่าว่าไปตามตามกระบวนการการตลาด
ครับ
หลังจากลูกค้าซื้อ ระบบก็จะคำนวณ
อืม
ว่า เอ๊ะลูกค้านี้ซื้อจากเราเท่าไหร่แล้วเรากำไรเท่าไหร่
ครับ
เราสามารถให้อะไรกับลูกค้า
อืมเป็นไงสู้
อย่างเช่นอย่างอย่างอย่างเช่นพัดลมอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็เป็นของสัมมนาคุณให้กับลูกค้า
ครับ อ่าอ่าอ่า อ๋อเราเตรียมไว้สัมมนาคุณด้วยนะ
เตรียมเตรียมเตรียมไว้เลย
นะ
อ่า
เออ
แล้วก็บางอย่างเนี่ยลูกค้ามาร้านเราเนี่ยมันจะมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งบางทีเนี่ยสินค้าราคาสิบบาท
ครับ อืม
แต่เราให้ลูกค้าสามารถแลกซื้อในราคาห้าบาท
เอางั้นเลยนะ
เอางั้นเลยคือผมยอมผมยอมผมยอมเขาเรียกว่า
อ๋อ ยอมยอมขาดทุนกำไร
ขาดทุน ขาดทุนกำไร
ขาดทุนกำไรหน่อยฮะ
ไม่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 ต้นทุนด้วย
ต้นทุนด้วย
ต้นทุนด้วยเพราะว่าสินค้าถ้ามา
อ๋อ ครับ
ในราคาสิบบาท
อ่า
ต้นทุนก็จะมาในราคาแปดบาท
อ่า
แต่เรายอมเสียสามบาท
อืม
เพราะว่ายังไงเราได้กำไรจากลูกค้าแล้วเราก็ให้เขาอีก
ก็หมายความว่ามาซื้ออย่างอื่นแล้วก็อันนี้แถมไป ได้ราคาพิเศษ
ได้ราคาดี
วิธีการทำเช่นนี้เนี่ย ทำให้ลูกค้าประทับใจแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำไหม
กลับมาซื้อใหม่ กลับมาซื้อใหม่ครับ
เออ
ลูกค้ากลับมาแล้วก็ยังโฆษณาเราไม่ต้องใช้
ไปบอกต่อด้วย
ไปบอกต่อ
โอ้
ไปบอกต่อบอกว่าต้องมาร้านอุสตะ
โอ้ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นจุดเด่นของร้านนี้นะครับการทำงานเนี่ยนะทำให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ทำไมลงสินค้าเยอะมากเลยสัตว์
ก็การที่เรามีสินค้าเยอะเนี่ย
ฮะ
เป็นทางเลือกของลูกค้า
อืม
ถามว่าลูกค้าไปร้านอื่นได้ไหมได้แต่ร้านอื่นของไม่เยอะ
ครับ
ทำให้ลูกค้าเนี่ยจะต้องไปสองสามร้านในจุดประสงค์เดียวกัน
อืม
หมายถึงว่าลูกค้าจะซื้อของลูกค้าจะต้องไปร้านนี้เพื่อซื้อน้ำมัน
ครับ
ลูกค้าจะต้องไปร้านนี้เพื่อซื้อของกิฟต์ช็อปลูกค้าแต่มาที่นี่คืออาจจะไม่ครบสมบูรณ์แต่ อะไรคือความต้องการของลูกค้าเราก็พยายามเสริม
ครับ
ลูกค้ามาบอกว่าสตาร์ให้เมียนี้นะเราก็เพิ่มเพิ่ม
ก็ส่วนใหญ่จะมาบอกกัน
ครับ
กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าแบบไหน
เป็นบุคคลทั่วไปครับเป็นบุคคลทั่วไปที่
ครับ
ซื้อของในราคาปลีกลูกค้าไปใช้ต่อได้เลยในราคาถูก
ครับ ทั่วไปเลย
ทั่วไปครับ
เอ่อขึ้นป้ายหน้าร้านว่าอะไรนะตอนนี้
ตอนนี้ใช้ชื่อว่า Family
อือฮึ
อ่าตอนนี้ใช้ชื่อว่า Family เพราะว่ามันมีเหตุเอ่อ Family เนี่ยมันจะมีร้านขายของแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
ก็เลยผมคิดว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าเขาเข้าใจว่าอาจจะเป็นสาขานู้น
ฮะ
อ่าก็เลยมานั่งคิดว่าเราเปลี่ยนเป็นนราทัศน์
อ๋อนราทัศน์
อ่าเพราะว่า Family ดั้งเดิมเนี่ยผมใช้ Family แต่โลโก้ยังใช้คำว่า Family อยู่
อ๋อครับ
อ่าเพราะว่ามันเป็นธุรกิจของครอบครัวศูนย์รวมของธุรกิจครอบครัวอยู่ที่นี่
อ๋อ Family คือครอบครัวแหละนะ
ใช่ครับผม
อันนี้ของ ของเราครอบครัวเดียวหรือว่าครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเราด้วย
ป่าป่าคนเดียว
เฉพาะครอบครัวเรา
กับภรรยาคนที่หนึ่งกับภรรยาคนที่หนึ่ง
เอ้า
<laughs>
ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเขาได้ยินนะ
ยังนอนอยู่
<laughs> ก็หยอกล้อกันนะครับ
ครับผมครับผม
นะเขาพูดอย่างนี้มานานแล้วฮะ
ครับผม
ก็ยังอยู่เท่าเดิมเนี่ยแหละฮะ <laughs> วิธีการบริหารร้านของเราเนี่ยซูเปอร์มาร์ทเนี่ยนะนราทัศน์ซูเปอร์มาร์ทการดูแล น้องๆทีมงานของเราเนี่ยคนทำงานเนี่ยเรามีวิธีการบริหารอย่างไรให้เขากระตือรือร้นในการดูแล shelf เติมของเอ่อการทำบัญชีการลงอะไรต่างๆเนี่ยเราเราวางระบบยังไงฮะ
คือคืออย่างนี้คือเขามาทำงานกับเราเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า เขา จะเอาเงินเพื่อไปเลี้ยงครอบครัวต่อ
ครับ
ทีนี้เนี่ย เอ่ออย่างแรกเลยการที่เรามีน้องๆเนี่ยเราต้องไว้ใจเขา
ครับ
ผมไม่อยู่เขาทำงานได้
อืม
ผมไม่อยู่เขาทำงานได้และก็เขาสามารถแทนผมได้ คือกิจการของเราอยู่ภายใต้มือเขา
หมายความว่าเราวางระบบไว้
เราวางระบบ
ครับ
แต่ทุกอย่างไม่จำเป็นเราต้องอยู่แต่เขาสามารถเดินตามที่เราวางไว้
ครับ
ได้
อืม
ทีนี้เนี่ย หนึ่งในแรงบันดาลใจของน้องๆคือ
ครับ
ผมจะมีโบนัส
อืม
จะมีโบนัสให้กับน้องๆคือเงินเอ่อเงินเดือนแต่ละวันก็เราก็
แล้วก็ทำยอดได้เนี่ย
ทำยอดได้เราจะให้โบนัส ใครมาครบ ตามที่เรากำหนดเราก็ให้โบนัสอีก
ครับ อืม มีวันหยุดไหม
ตอนนี้ยังไม่มีวันหยุด ตอนนี้น้องๆเขาทำงานแบบยังไม่ยังไม่ยังไม่เหนื่อยอีก ก็เลยถามว่าวันหยุดเนี่ยยังไม่มีเพราะว่าหลังจากนี้เราก็จะพยายามเพิ่มพนักงาน
อืม ครับ
ก็จะเป็นการเปลี่ยนกะ
อืม ท่านผู้ชมครับนี่คือ โต๊ะครูนะอุสตาดแล้วก็ ทำอาชีพทำธุรกิจ ร้านใหญ่โตฮะสี่ห้องเนี่ยผ่านหน้าร้านมานี่เฉพาะครอบครัวเขาเนี่ย ฝั่งนู้นด้วยเป็นร้านของเล่นฝั่งนี้เนี่ย เป็น ซุปเปอร์มาร์ทนะนราทัศน์ซุปเปอร์มาร์ทด้านซ้ายนู้นเลยไปนู่นเนี่ยแบเฮงฮะ
อ่า
ร้านเก่าแก่เลยเป็นร้านขายส่งนะครับ ที่นี่มีตั้งแต่ทุกอย่างนะดูได้เลยเข้ามาเนี่ย อุสตาดคิดว่าของเราเนี่ยจุดเด่นของเรา ดีกว่า เด่นกว่า convenience store อื่นๆเนี่ย Big C เอ่อ เซเว่น Lotus Big Name ทั้งหลายเนี่ยเราสู้เขาได้ตรงไหน
คือถามว่าเราสู้เขาได้ไหมแน่นอนเราสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาใหญ่กว่าเรา
ครับ
แต่เราพยายามสร้างพันธมิตรกับบิ๊กซีเราก็สร้างพันธมิตรกับเขา
อ๋อฮะ
เขามีสินค้าอะไรเขาก็เสนอเรา
อ๋อครับ
เขาก็เสนอเราเราก็ ร่วมมือกับเขา
อืม
อะไรที่เราสามารถทำได้เราก็ทำ
ครับ
อ่าแล้วก็ถามว่าเอ่อเขาเรียกว่าจุดเด่นของเราเนี่ย คือลูกค้าเป็นคนตัดสินว่า เรามีข้อเด่นอะไรที่ในเรื่องของราคาในเรื่องของสินค้า ลูกค้าก็เดินดูสะดวกสบายในการจัดสินค้า
ครับ
พอเวลาลูกค้ามาลูกค้าก็จะมีโซนต่างหากหรือสำหรับลูกค้าลูกค้าต้องการแพมเพิร์สลูกค้าก็ไปฝั่งหลัง
อืมอืม
ลูกค้าต้องการพวกน้ำก็ฝั่งหน้าลูกค้าต้องการพวกอะไรเขาเรียกว่ากล่องอะไรถุงอะไรลูกค้าก็
ครับ คือคือสามารถที่จะ ร่วมมือกันได้ อืม
และก็ลูกค้าก็สะดวกตาในการเดิน
ครับ
ร้านของเรา
อยากจะให้ฝากแนวคิดการทำธุรกิจ ตอนนี้ขณะนี้เชื่อว่ามุสลิมเนี่ย เติบโตด้วยกับการทำธุรกิจมากมายธุรกิจประเภทที่เราทำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่า convenience store ร้านที่เราทำอยู่เนี่ยฝากให้กับผู้ชมรายการ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็อยากจะฝาก กับพี่น้องว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันก็เป็นอัลมีรอสเป็นมรดกของนบี
อืม
เพราะท่านนบีเองอยู่กับท่านหญิงคอดีญะห์ก็นบีก็
ทำการค้า
การค้า
อืม
ถ้าเราย้อนไปยังซอฮาบะห์เนี่ยอับดุลเราะห์มานบินอัลฟ
ครับ
การทำงานของอับดุลเราะห์มานบินอัลฟเนี่ยทั้งทั้งที่ในสมัยนบีทำตะอาคอเนี่ย
อืม
ซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง ให้เขาเรียกว่ายอมทุกอย่างเพื่ออับดุลเราะห์มานบินอัลฟที่ดินภรรยายอมให้แต่คำตอบของอับดุลเราะห์มานบินอัลฟคือดุลลานีอะลัสซู
ครับ อืม
จงชี้แนะกับฉันว่าตลาดอยู่ที่ไหน
ตลาดอยู่ไหน ตลาดอยู่ไหน
ครับผม
มาชาอัลลอฮ์
อันนี้คือคำพูดของอับดุลเราะห์มาน
อืม
สุดท้ายอับดุลเราะห์มานก็ได้อยู่บนลำแข้งของตัวเอง
อืม
ทำงาน
ครับ
จนกระทั่งสุดท้ายได้ฉายานามว่าเป็นบุคคลที่ร่ำรวย
อืม
อับดุลเราะห์มานบินอัลฟ ทีนี้เนี่ยผมก็มานั่งคิดว่า มุสลิมจำเป็นที่จะต้องรวย
ครับ
เพราะในอายะห์อัลกุรอานหลายอายะห์
อืม
ที่ส่งเสริมให้มุสลิมรวยเพื่อที่จะมา
ครับ อืม
ส่งเสริมอีกคนระดับล่างไม่ว่าจะเป็นคนจนอัลมาซากินมุสซาบิล
แบ่งปัน
ไปครับ
ช่วยเหลือ แล้วก็ส่งเสริมให้เติบโตขึ้นมา
เติบโตขึ้นมา
ฮะ
แต่อัลฮัมดุลิลละห์สุดท้ายผมอยากฝากให้กับพี่น้องทุกคนว่าเราทำวันนี้ไม่ใช่เพื่อวันนี้แต่เราทำวันนี้เพื่อวันหน้า
ครับ มาชาอัลลอฮ์
เพราะว่าหลักหลักคิดของผมถามว่าทำเพื่อลูกทำไม
อืม
แนวคิดของอิหม่ามพ่อของอิหม่ามชาฟีอีเนี่ย ซึ่ง ยอมย้ายจากนครมักกะฮ์ไปยังปาเลสไตน์ สุดท้ายบอกคำตอบให้กับภรรยาว่าฉันได้เก็บเงินก้อนหนึ่งซึ่งเงินเงินก้อนนี้เป็นเงินที่ฮาลาล
อัลลอฮ์
จงใช้เงินก้อนนี้
อืม
ไปเลี้ยงชีพอิหม่าม อันนี้คือคำตอบว่าผมจะต้องใช้เงินที่ฮาลาลเพื่อเลี้ยงลูก ก็เลยเกิดธุรกิจเพื่อที่จะมาสร้างเพื่อลูก และก็การสำเร็จใครจะมองว่าความสำเร็จอยู่ที่ไหนแต่ผมมองว่าความสำเร็จที่แท้จริงการที่เราได้ทำงานแล้วเราได้แบ่งปันเราได้ทำเพื่ออัลลอฮ์อันนั้นสำเร็จที่สุดแล้ว เพราะว่า
มาชาอัลลอฮ์
โลกของเราไม่ใช่ที่นี่ที่ถาวรแต่โลกหน้าคือสวนสวรรค์
อัลลอฮฺอักบัร อัลฮัมดุลิลละฮะชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้มีความสุขฮะกับการที่เราได้ทราบและเข้าใจถึงเป้าหมายการทำธุรกิจ
ครับ
ซึ่งแหมย้อนไปถึง ท่านอิหม่ามชาฟีอีวิธีการให้กับท่านอิหม่ามชาฟีอีตั้งแต่บรรพบุรุษของท่านจนกระทั่งมาถึงอาจารย์อุสตาดมะคอยาที่นี่วันนี้ดีใจมากครับแล้วก็ภาคภูมิใจกับการทำธุรกิจของอาจารย์มะคอยาพี่น้องผ่านมาที่หาดนราทัศน์เลี้ยวขวามานี่ก่อนแวะมาซื้อสินค้าที่นี่นะฮะนราทัศน์คอนเนียสเอ่อซูเปอร์มาร์ทนะฮะฝั่งตรงข้ามนี่เป็นร้านขายของเล่นมีหลากหลายทีเดียว
ครับผม
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับผู้ชมรายการกับยาตีมทีวียาตีมคัดสรรในรายการนี้เชิญฮะ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็ต้องขอขอบคุณยาตีมทีวี ที่เป็นสื่อในการให้โอกาสสำหรับคนอย่างผมไม่ว่าจะเป็นในรายการเล็กๆภาษามาลายูท้องถิ่น
ครับ
สามารถใช้สื่อในการดะวะห์ได้
อืม
อ่าและก็อย่างที่สองสำหรับรายการวันนี้ต้องขอขอบคุณยาตีมทีวี ที่มาพูดคุยในเรื่องของธุรกิจบางคนเนี่ย ผมก็ ยังไม่ประสบความสำเร็จในในระดับหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยยาตีมก็มาเพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจมากขึ้นในการเดินหน้าต่อไปก็ต้องขอขอบคุณยาตีมทีวี
ครับ ครับถ้าจะซื้อของเนี่ยกับจีนอกับ ศาสนิกอื่นๆเราก็ซื้อได้ฮะเพราะมันสะดวกง่ายดายแต่พี่น้องเลือกสรรหาซื้อของ บริษัทห้างร้านที่เป็นของมุสลิมเนี่ย ปัจจัยที่เราจ่ายไปเนี่ยจะส่งผลกลับมาในแวดวงสังคมของมุสลิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องซะกาตเรื่อง การลงทุนในเรื่องราวต่างๆความช่วยเหลือต่างๆก็จะตกอยู่กับพี่น้องพี่
ครับ
ถ้าจะบอกว่าชาตินิยมก็แน่นอนนะ อินนามันมุอมินูนอิควะแท้จริงผู้สถานเป็นพี่น้องกันความรักความห่วงใยความเป็นพี่น้องกันก็สนับสนุนกันอินชาอัลลอฮ์ผมเชื่อว่าเงินนั้นก็ตกกระจายไปถึงพวกเราเนี่ยแหละวันนี้ยาตีมคัดสรรขอบคุณนะอุสตาดมะคอยานะครับและขอให้ธุรกิจของท่านอาจารย์อุสตาดมะเนี่ยได้มีบารอกะห์
อามีน
มีความจำเริญในการประกอบอาชีพนี้แล้วก็พัฒนา ร้านค้าของท่านธุรกิจของท่านให้เจริญรุ่งเรืองตราบจนชั่วลูกชั่วหลาน
อามีนยาร็อบบัล
ลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Oh, alright. Oh, alright. Oh.